Cheer Up ตอนที่ สิบเอ็ด พระเอกที่ตัดสินใจบอกชอบนางเอกออกไป ทันใดนั้นจินซอนโฮก็ได้ตะโกนเรียกนางเอกจากไกลๆ นางเอกหันไปตามเสียงเรียกของจินซอนโฮและเห็นภาพเขาคล้ายกับในภาพที่เห็นตอนเมาจึงนึกขึ้นได้ ว่าคืนนั้นเธอเมามากและหกล้มอยู่ริมหาด จินซอนโฮจึงเข้ามาช่วยพยุงเธอ พอเห็นนางเอกที่พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเวลาเมาจินซอนโฮจึงจูบนางเอก และนางเอกที่เมามากจึงอ้วกใส่เขา พอพระเอกเดินมาก็เห็นตอนเธอกำลังอ้วกพอดีและเธอก็ภาพตัดไป นางเอกที่นึกเรื่องราวขึ้นมาได้จึงตกใจมากเลยรีบขอตัวออกไปเข้าห้องน้ำทิ้งให้พระเอกได้แต่มองตามเธออย่างงงๆ สมาชิกทีมเชียร์ทุกคนล่ำลาแม่พระเอก เตรียมจะขึ้นรถกลับกัน แต่พระเอกหายไปหาอะไรบางอย่างอยู่ที่ริมหาด นางเอกมองตามเขาแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาหาอะไรอยู่ จนพระเอกกลับมาและทุกคนก็ขึ้นรถกลับกัน ขณะทานอาหารเช้าแม่ของจินซอนโฮบอกกับลูกชายว่าถ้าเล่นสนุกกับทีมเชียร์พอแล้วก็ให้ออกจากทีมเชียร์เพื่อมาตั้งใจเรียนแพทย์เถอะ แต่จินซอนโฮยังไม่อยากออกและบอกว่าเขาเล่นสนุกไปพร้อมๆกับตั้งใจเรียนก็ได้นี่ แม่จึงขู่ว่าถ้าไม่ยอมออกแม่จะระงับบัตรของเขาให้หมด จินซอนโฮบอกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วจะออกหรือไม่ออกเขาจะตัดสินใจเองทำให้แม่ไม่พอใจ นางเอกมานั่งปรับทุกข์กับจูซอนจาเรื่องที่พระเอกมาบอกชอบแต่เธอดันไปจูบกับจินซอนโฮ จูซอนจาจึงถามว่าแน่ใจเหรอว่าเธอไม่ได้มีใจให้จินซอนโฮ นางเอกรู้สึกไม่มั่นใจเพราะจินซอนโฮก็ดีกับเธอจริงๆ ทำให้จูซอนจาบอกว่าเธอเป็นพวกหลายใจหรือไง นางเอกที่ไม่รู้ความรู้สึกตัวเองแน่ชัดจึงบอกว่าเธอไม่ต้องการความรักแล้วเธอจะไปตามทางของเธอ ยูมินนัดจองซูอิลมาถามว่าเป็นเขาใช่ไหมที่เป็นคนส่งข้อความขู่เธอกับนางเอก เพราะเธอเห็นเขาหยิบมือถือมาดูตอนที่เธอส่งข้อความหาคนร้าย จองซูอิลทำสีหน้าหนักใจเพราะโดนคิมจินอิลข่มขู่ว่าจะเอาหลักฐานเรื่องเงินลงทุนที่เขาไปพัวพันอยู่ด้วยออกไปแฉ เลยตอบยูมินไปว่าเป็นเขาเอง แต่เขาแค่ส่งข้อความเท่านั้นเรื่องไฟสปอตไลท์ร่วงเขาไม่เกี่ยวด้วย เขาไม่อยากถูกสอบสวนเพิ่มเติม ถ้ามีคดีเพิ่มอีกชีวิตเขาต้องพังแน่ ให้คุกเข่าขอร้องเขาก็ยอม แต่จะไม่มีเรื่องแบบนี้อีกแล้ว ยูมินจึงบอกว่าทำให้ได้อย่างที่พูดเถอะ ไม่งั้นเธอจะเอาทุกเรื่องไปแฉให้หมด ขณะเข้าเรียนอาจารย์ได้สั่งการบ้านปลายเทอม คือการไปออกเดทกับคู่ในงบหมื่นวอน แล้วให้ไปเขียนเป็นรายงานมาส่ง อาจารย์จับคู่ให้นางเอกคู่กับพระเอก และในชั้นเรียนมีผู้ชายมากกว่าจึงให้ผู้ชายที่เหลือเลือกคู่เดทในห้องเรียนเองได้ จินซอนโฮจึงเลือกนางเอก นางเอกที่พยายามหลบหน้าทั้งพระเอกและจินซอนโฮอยู่จึงรู้สึกอึดอัดทำตัวไม่ถูก เลยเอาแต่นั่งยิ้มเหมือนคนเสียสติ ขณะอยู่ในห้องชมรมนางเอกพูดว่าอยากกินขนมปังพิซซ่า จินซอนโฮจึงบอกว่าเขาจะเลี้ยงพิซซ่าทุกคนเอง นางเอกจึงเปลี่ยนใจบอกว่าอยากกินข้าวที่โรงอาหาร จินซอนโฮที่รู้ว่าเธอพยายามหลบหน้าเขาจึงบอกให้เธอกินพิซซ่าด้วยกันเถอะ แต่พอพิซซ่ามาส่ง ขณะจ่ายเงินจินซอนโฮจึงได้รู้ว่าแม่ระงับบัตรเขาหมดแล้ว จูซอนจาจึงช่วยจ่ายเงินแทนให้นางเอก พระเอก และจินซอนโฮ มานั่งคุยเรื่องจับคู่เดทเพื่อทำรายงานส่งอาจารย์ จินซอนโฮถามนางเอกว่าเธอจำได้แล้วใช่ไหมเรื่องที่ปูซานเลยพยายามหลบหน้าเขา พระเอกก็ถามว่าที่เธอหลบหน้าเขาก็เป็นเพราะเรื่องนั้นหรอ จินซอนโฮได้ยินก็แอบสงสัยว่าเรื่องนั้นของพระเอกคือเรื่องอะไร นางเอกที่อึดอัดใจกับทั้งคู่เลยคิดหนักแล้วจึงบอกว่าไม่ได้หลบหน้าสักหน่อย และให้มาตกลงเรื่องเวลาเดทกันดีกว่าจูซอนจาบอกกับนางเอกว่าหลบหน้าไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอก และถามว่าเธอรู้สึกยังไงกับทั้งสองคนกันแน่ นางเอกจึงบอกว่าเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอไม่รู้จริงๆว่ารู้สึกยังไงกันแน่ จูซอนจาจึงบอกว่าไหนๆเรื่องก็กลายเป็นแบบนี้แล้ว ให้ใช้งานเดทคู่ของอาจารย์นี่แหละตัดสินเลยแล้วกันว่าเธอจะเลือกใคร หรือไม่ก็ปฏิเสธทั้งคู่ไปเลยนางเอกได้ยินน้องชายที่เพิ่งกลับมาบ้านบอกรักแฟนทางโทรศัพท์ ก็บ่นน้องว่าเตรียมเรียนแพทย์ยังมีเวลามีแฟนอีกหรอ แต่ก็แอบไปถามน้องว่าเขารู้ได้ยังไงว่าแบบไหนคือความรัก น้องจึงบอกว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาก็จะได้รู้เองนั่นแหละ รุ่นพี่อุนชานที่ถูกเพื่อนร่วมรุ่นบูลลี่เพราะเขาเคยทำให้คนเข้าใจว่าพ่อรวยเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โต แต่ที่จริงเป็นเพียงคนที่ทำงานอยู่บริษัทเล็กๆ ก็มีโซยอนคอยปลอบใจ และบอกว่าเธอก็เป็นพวกชอบเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นเหมือนกัน ที่เธอเข้ามาอยู่ทีมเชียร์ก็เพราะอยากให้คนมาสนใจเธอเยอะๆ ถึงจะเข้ามาแล้วก็ยังไม่มีใครสนใจเหมือนเดิมก็เถอะ แต่เธอเชื่อว่าสักวันก็คงมีช่วงเวลาที่เปล่งประกายกับเขาเหมือนกัน ดังนั้นเธอจึงเข้าใจและบอกให้เขาไม่ต้องอายหรอก เพราะเธอก็เป็นคนแบบเดียวเหมือนกันกับเขา ทำให้อุนชารู้สึกอบอุ่นใจและสบายใจขึ้นมายูมินมาบอกกับพระเอกว่าเธอกำลังจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ เธอวางแผนไว้นานแล้ว ที่กลับมาเพราะอยากจะมาจัดการเรื่องให้เรียบร้อย เธออยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ใหม่ๆ และเธอดีใจที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง เพราะที่นี่เป็นสถานที่ที่มีค่าสำหรับเธอจริงๆ นางเอกวางแผนจะไปเดทกับจินซอนโฮในช่วงเช้าและจะไปเดทกับพระเอกในช่วงเย็น เช้าวันนั้นจินซอนโฮจึงจะพานางเอกไปเดทในสถานที่ที่เขาเตรียมไว้ แต่เห็นเธอดูท่าทางอึดอัด จึงบอกกับนางเอกว่าเรื่องจูบวันนั้นให้ถือว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น และทำกับเขาเหมือนเดิมเถอะ ไม่ต้องหลบหน้าเขาและไม่ต้องเอาเรื่องนั้นไปคิดมาก แล้วเธอจะได้เห็นว่าเขาน่ะดีมากแค่ไหน นางเอกจึงตกลงและรู้สึกสบายใจขึ้น จินซอนโฮพานางเอกไปเดทที่ห้องสตูดิโอของรุ่นพี่ที่รู้จัก ทั้งคู่จึงได้เล่นเกมด้วยกัน จินซอนโฮที่ฝึกหัดทำอาหารมาเพื่อจะทำให้นางเอกในวันนี้ก็ได้ทำผิดพลาดไปหมด นางเอกจึงได้รู้ว่าเขาพยายามหัดทำจนมือได้แผลเต็มไปหมด เธอจึงเสนอจะทำให้เองโดยขอดูสูตรจากมือถือของเขา จึงไปเห็นว่าจินซอนโฮได้ค้นหาในอินเทอร์เน็ตถึงกลยุทธ์ในการเอาชนะใจสาวที่ออกเดท พอนางเอกเห็นจึงทำเป็นอ่านกลยุทธ์ต่างๆเพื่อแกล้งเขา ในขณะที่จินซอนโฮพยายามแย่งเอามือถือคืน ทั้งคู่ก็ได้ล้มลงไปบนโซฟาจนหน้าใกล้ชิดกัน ก่อนจะผละออกจากกัน พอถึงเวลาที่นางเอกต้องไปเดทกับพระเอก ก่อนจากกันจินซอนโฮขอให้เธอไม่ไปเดทกับพระเอกไม่ได้หรอ เดทกับกัปตันไม่สนุกเหมือนเดทกับเขาหรอก แต่นางเอกบอกว่านัดก็ต้องเป็นนัดสิ จินซอนโฮจึงบอกว่าก็ได้ ถ้างั้นขอให้เป็นเดทที่น่าเบื่อที่สุดในโลกเลยก็แล้วกัน เขายิ้มให้เธอและเดินจากไปนางเอกมาหาพระเอกตามนัด พระเอกตั้งใจจะพานางเอกไปกินร้านอร่อยแต่คนก็เยอะมาก เลยจะพานางเอกไปหอสมุดศิลปะแทน พอไปถึงหอสมุดก็ปิดปรับปรุง จึงพาเธอไปที่หอดูดาว พระเอกที่สนใจเรื่องดาราศาสตร์อยู่แล้วจึงตื่นเต้นเมื่อได้มาที่นี่ ผิดกับนางเอกที่นั่งมองเขาอย่างเบื่อเบื่อนางเอกทำกระเป๋าหล่นจนของในกระเป๋าร่วงออกมา พระเอกช่วยเก็บของจึงได้เห็นรูปโพลารอยด์ในรูปคือนางเอกกับจินซอนโฮที่ถ่ายคู่กันดูสนุกสนาน จึงรู้สึกเศร้าๆจนพระเอกพานางเอกมาส่องกล้องดูดาว ทำให้นางเอกตื่นเต้นที่ได้เห็นกลุ่มดาวกระบวยใหญ่ พระเอกอธิบายว่ากลุ่มดาวกระบวยใหญ่มีที่มาจากนิทานของเจ็ดฝาแฝดที่ได้กลายเป็นดาวบนท้องฟ้า นางเอกจึงถามว่าแล้วที่ว่าคนเราตายไปจะกลายเป็นดาวบนท้องฟ้ามันจริงหรือเปล่า เพราะเธอสงสัยว่าพ่อของเธออาจจะอยู่บนนั้นตรงไหนสักที่ แบบนั้นก็จะแปลว่าวันนี้เธออาจได้เห็นพ่อแบบใกล้ๆก็ได้ พระเอกจึงบอกว่าพ่อของเธอต้องอยู่บนนั้นแน่ และเขาจะต้องบอกว่าเธอเติบโตมาอย่างดีจริงๆ ท่านจะต้องมองเธอจากบนนั้นทุกวันแน่ นางเอกที่ได้ยินก็รู้สึกเหมือนได้รับการปลอบโยน นางเอกกับพระเอกมานั่งดื่มเหล้าด้วยกัน นางเอกถามพระเอกว่าทำไมอยู่ๆถึงมาสารภาพรักกับเธอ ทั้งที่พยายามปฏิเสธเธอตั้งหลายครั้ง พระเอกจึงบอกว่าเพราะเขากลัว ตอนแรกเขากลัวที่เขารู้สึกชอบเธอมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นเขาก็กลัวความรู้สึกของเขาจะทำให้เธอลำบากใจ แต่ตอนนี้สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือเขากลัวจะเสียเธอไปโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เขากลัวจะเสียความโชคดีอย่างเธอที่คงหาไม่ได้อีกแล้วในชีวิตนี้ ขอโทษที่ทำให้สับสนและทำอะไรช้าไป แต่ขอโอกาสให้เขาสักครั้งได้ไหม นางเอกคิดหนักและบอกว่ามันสายไปแล้ว จากนั้นฝนก็ตกลงมาทำให้บรรยากาศทั้งเศร้าและน่าอึดอัด ก่อนกลับพระเอกทำถุงของขวัญที่จะเอามาให้นางเอกหล่น ทำให้เปลือกหอยที่พระเอกตั้งใจเก็บที่ริมหาดก่อนกลับจากบ้านเกิดคราวนั้นแตกหักเสียหาย นางเอกจึงได้รู้ว่าพระเอกตั้งใจเก็บเปลือกหอยนี้มา จะให้เธอเอามันไปวางไว้ในที่ที่พ่อของเธออยู่ เพราะนางเอกเคยบอกกับเขาว่าพ่อไม่เคยเห็นทะเล เขาเลยคิดว่ามันอาจจะทำให้ท่านได้ยินเสียงทะเลก็ได้นางเอกพอได้รู้ว่าพระเอกนึกถึงแม้แต่เรื่องเล็กน้อยในชีวิตของเธอก็ซาบซึ้งอย่างมาก จึงบอกให้ส่งเปลือกหอยนั้นมาให้เธอ แต่พระเอกบอกว่ามันแตกแล้วคงใช้ไม่ได้แล้วล่ะ นางเอกจึงบอกว่าถึงจะแตกแล้วแต่พ่อจะต้องได้ยินแน่ พระเอกจึงยอมส่งมันให้เธอ นางเอกได้รับแล้วมองมันอย่างดีใจบอกว่ามันสวยจัง และเธอขอบคุณเขาจริงๆ ทั้งคู่เดินกลับท่ามกลางสายฝนใต้ร่มคันเดียวกัน โดยมีพระเอกถือร่มให้ นางเอกเดินไปก็คิดอะไรในใจไป เธอนึกถึงคำพูดของน้องชายที่บอกว่าเรื่องความรักน่ะพอถึงเวลาก็จะได้รู้เอง นางเอกจึงเข้าใจถึงความหมายที่น้องของเธอบอก จึงตัดสินใจดึงพระเอกเข้ามาจูบ และบอกกับพระเอกว่าต้องเป็นกัปตันแน่ๆ กัปตันคือคนที่เธอชอบ พูดแล้วนางเอกก็ดึงพระเอกเข้ามาจูบอีกครั้ง ทั้งสองคนจึงจูบกันท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมา หลังจากนั้นนางเอกจึงนัดจินซอนโฮออกมาเพื่อให้คำตอบกับเขา พระเอกที่มายืนกลางร่มรอนางเอกพอเห็นเธอเดินตากฝนมาพร้อมกับคิดอะไรในใจจึงเข้าไปหาเธออย่างเป็นห่วง นางเอกพอได้เจอพระเอกก็ทำสีหน้าเหมือนจะร้องไห้ และขอให้พระเอกกอดปลอบใจเธอหน่อยได้ไหม พระเอกจึงดึงเธอเข้ามากอดไว้แน่น จบตอนที่สิบเอ็ด ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ